ทางด้านนายกสมาคมส่งเสริมอุตสาหกรรมรองเท้าไทยนะครับระบุว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมายอดการผลิตรองเท้าในประเทศไทยครับลดลงมาเหลือ สิบสามล้านเจ็ดแสนคู่นะครับหลังจากที่โรงงานได้มีการย้ายฐานการผลิตออกไปยังประเทศเวียดนามเพื่อรับกับการปรับขึ้นค่าแรงเป็น สามร้อย บาทและเป็นห่วงเรื่องของปัญหาการขาดแคลนแรงงานปีนี้ด้วยนะครับโดยปัจจุบันมีการขาดแคลนแรงงานถึงระดับ หนึ่งหมื่น คนขณะที่ผู้ประกอบการของแอดด้านะครับก็ย้ำถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนยังคงเป็นปัญหาสำคัญของภาคธุรกิจอยู่ครับ ในงานสัมมนาเส้นทางรองเท้าก้าวหน้าอย่างไรในตลาดเปิดแนวรุกบุก เอ อี ซี นายคันชิตจันทรพรชัยนายกสมาคมส่งเสริมอุตสาหกรรมรองเท้าไทยบอกว่าแม้ภาพรวมอุตสาหกรรมรองเท้าจะมีกำลังการผลิตลดลงโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเฉลี่ยสามารถผลิตได้ สิบเก้า ล้านคู่แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาการผลิตรองเท้าลดลงมาเหลือเพียง สิบสามล้านเจ็ดแสนคู่เนื่องจากไทยได้สูญเสียตลาดให้กับประเทศในอาเซียนอย่างเวียดนามที่มีกำลังการผลิตมากมีต้นทุนค่าแรงที่ต่ำกว่าไทยส่งผลให้ผู้ประกอบการรองเท้าขนาดกลางและขนาดใหญ่ย้ายฐานการผลิตไปยังเวียดนามมากขึ้น แต่เรื่องดังกล่าวนะครับยังไม่น่าเป็นห่วงเพราะการย้ายฐานการผลิตเป็นแนวทางหนึ่งของการปรับตัวของผู้ประกอบการอยู่แล้วเพื่อลดต้นทุนขณะเดียวกันผู้ประกอบการก็สามารถพัฒนาสินค้าและเพิ่มมูลค่าให้สินค้าที่ผลิตนั้นมีราคาสูงกว่าเดิม นอกจากนี้ครับอุตสาหกรรมรองเท้าของไทยยังมีโอกาสที่จะไปเจาะตลาดในกลุ่มประเทศต่างๆอย่างเช่นสหรัฐยุโรปแล้วก็อาเซียนโดยสมาคมตั้งเป้าการเติบโตในปีนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมีมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ นายกสมาคมส่งเสริมอุตสาหกรรมรองเท้าไทยนะครับบอกด้วยว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงของอุตสาหกรรมนี้ก็คือปัญหาขาดแคลนแรงงานที่มีอยู่มากถึง หนึ่งหมื่น คนครับเนื่องจากปัจจุบันกลุ่มแรงงานคนไทยส่วนใหญ่ที่เคยอยู่ในอุตสาหกรรมรองเท้าได้ย้ายกลับไปอยู่ในชนบทมากยิ่งขึ้น
ในส่วนของแรงงานนะครับคือปัจจุบันเนี่ยแรงงานเราขาดแรงงานที่มีทักษะ คือขาดแรงงานที่ที่มีทักษะและทำงานต่อเนื่อง นะครับคือเนื่องจากว่าการการปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ มีการปรับค่าแรงเป็นสามร้อยบาททั่วประเทศเนี่ย มันก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว นะครับเคลื่อนย้ายแรงงานนะครับแรงงานที่ที่ที่ทำงานอยู่ในในกรุงเทพและปริมณฑล ก็มีความต้องการที่จะอยากกลับกลับไปทำงานในชนบทนะครับ ในส่วนของชนบทที่ที่ไม่ได้รับค่าแรงอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็จะเริ่มกลับเข้ามาในกรุงเทพผมว่าปริมาณค่อนข้างสูงนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแรงงานที่เข้ามาในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมีลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับเราเราถึงจำเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าวเข้ามาเข้ามาเสริม
สำหรับประเทศที่เป็นคู่แข่งของไทยเรานะครับ หลังจากเปิดประชาคมอาเซียนแล้ว ก็คือประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ ขณะที่คู่แข่งด้านการผลิตก็คือประเทศอินโดนีเซียและประเทศเวียดนามครับ ขณะที่นายกวีพฤกษาพรพงศ์ประธานกรรมการบมจ.แอดด้าไทยแลนด์บอกว่าสิ่งที่เป็นปัญหากับผู้ประกอบการก็คือการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและการขาดแคลนสภาพคล่อง ส่วนปัญหาเรื่องของแรงงานไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะค่าแรงของไทยสูงกว่าเพื่อนบ้านซึ่งในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าผู้ประกอบการก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของแรงงานขาดแคลน
เรามีแรงงานข้ามชาติมากขึ้นมากกว่า แต่ขาดไหมคงไม่ขาดอย่างที่เมื่อกี้บอกว่า แรงงานต่างชาติเนี่ยถ้าเกิดตราบใดที่ค่าแรงเรายังห่างกับเขา สองสาม เท่าตัวเนี่ยแรงงานเขาก็ไหลเข้ามาแน่นอน และภายใน สองสาม ปีนี้เนี่ยแรงงานเขาเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะมีค่าแรงที่เท่าเทียบหรือว่าใกล้เคียงกับเมืองไทยแน่นอน
ส่วนการปรับตัวเข้าสู่ เอ อี ซี นะครับ มองว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมรองเท้าควรจะเจาะตลาดล่างอย่างเช่นลาว พม่า และกัมพูชา เนื่องจากเป็นตลาดที่เข้าถึงได้ง่าย และกลุ่มประเทศเหล่านี้ค่อนข้างให้ความน่าเชื่อถือกับสินค้าของไทยครับ